ล้างก่อนติยาย ก้อยนี่
อย่ามาถามข่อย บ่เฮ็ดจักเทื่อ
หมูบ่สุก หมูสุกเบียร์นี่
ก้อยน่ะบ่ ต้มบ่สุกกะเบื่อติ
ยายอยู่หนึ่งมันเจียวไปยาย
มันก็เห็นหยังจักแนว
ใส่ ไม่ว่า นั่น
กล้วยเฮาต้องเอาแบบเละๆ บ่ฮะ เอาแบบเละมันจั่งสิหวานแซ่บบ่ คันใส่ก้อยนะ ใส่มันเจียวแล้วสิเป็นจั่งใดนะ
แซ่บเลย
ฮะ
เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวนะพี่แก้มไป เร็ว แก้มมาใส่ ใส่ น้ำตาลมาหยอดจังเลยนี่
ใส่น้ำตาลด้วยเหรอ แม่นบ่
ใส่น้ำตาลบ่แซ่บ มันยังบ่ว่าเป็นเขียน
กล้วยมันหวานแล้วนะ
นั่นละ กล้วยก็หวานนั่นละ เจียวเปียใส่แป้งน่ะ เรามากินมึงใส่น้ำตาลจักหน่อยฉันดอกมันแซ่บ
ใส่แป้งบ่นี่
บ่
ใส่แป้งหรือเปล่า
บ่ เอาใส่กล้วย ใส่กล้วยแล้วเนาะ แต่ว่าแซ่บอยู่ดิ
ตกลงว่าเขาบ่ใส่ ใส่ไหมน้ำตาล
บ่ใส่
ไม่ใส่
แต่นี่ก็หวานอยู่ กินหยังก็
กล้วยน่าจะหวาน
มันเจียวก็หวาน ก้อยมันหน่อย
บักพร้าวเยอะนะ แต่ว่าบักพร้าวเยอะสิเป็นตาแซ่บเนาะ
เอาใส่อีกบ่ซั่น ก้อย
เอาใส่อีกจักหน่อยบ่ซั่น เป็นจั่งใด มันมีก้อยบ่นี่ มันมีแต่กล้วยกับบั่น มะพร้าวแท้ เอาใส่อีกบ่ เอาใส่อีกเนาะ ก้อยนั่นนะ มันเป็นคือมันบ่
อืม
แกลงน้ำลงเกลือเลย
มอมเอามาฝานออกมันสิเป็นเนื้อจั่งซี้บ่
อืม แล้วก็ไปแช่น้ำเอาใส่ถุงยางปุ๊บใส่นั่นลงไปแช่น้ำไว้ แล้วก็ไปเหยียบให้มันน้ำออก
ฝานแล้วไปแช่น้ำบ่
มันน้ำเหยียบน้ำออกมันหมด เอาตอกมาบัดนี้ไม่ใช่ห่อ
ต้นมันหนามมีหนามบ่ หน่วยมันเป็นจั่งใดเป็นคือมันบ่
แม่น
ฮะ มันเป็นคือมันบ่ มันเป็นคือมันแบบนี้บ่แม่ คือมันแก้วนี่บ่
ว่าแต่แม่เกิดมาแม่ก็เคยเห็นแต่ไม่ยินเห็น
เจ้าเคยเห็นบ่ เจ้าก็บ่เคยเห็นติ เห็น แต่ว่าเห็นแต่อั่นซุมแบบถุงนี่แหล้ว เห็นแต่อยู่ในถุงที่เขาว่าอั่น เขาขายนี่แหม เขาว่าขายก๋วยขายก๋วยนี่ก็เห็นแต่อยู่ในถุงแบบนี้
ของแดงของอีตุ๊ก มันเป็นหมู่ว่าน มันโยกขาลงดีเส้นอ่ะ
ไม่สิเฮ็ดหยัง
ขะแมมขึ้นแต่เนาะ
อย่าได้พด เป็นหมดแต่ว่าข่อยไม่ย่างเท่านั้น เดี๋ยวย่างข่อยลงนั่งลงปะเปียกปวด
จะมาเคลียร์มาหยังได้จบกันหมู่ นี่ก็ไร
แม่กับลูกกินหยังอีก มีสองอันนี่ แกงส้มปลา แกงส้ม